สวัสดีครับ มาพบกับผมช่องสูตรหวย Kbor Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะนำสูตร 2 ตัวบน 4 ชุดตรงนะครับ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็อาจจะมีเสียงนะครับ รบกวนนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ข้างบ้านมีการก่อสร้างนะครับ สูตรนี้นะครับ ผมจะเริ่มจากเส้นสีเขียวนะครับ เส้นสีเขียวคือหลัก10นะครับ ส่วนเส้นสีแดงคือหลักหน่วยนะครับ สูตรนี้จะเริ่มคำนวณแต่งวดวันที่16 เดือน 2 ปี 63 นะครับ เส้นสีเขียวนะครับ สูตรที่เราจะใช้นะครับ เราจะใช้หลักแสนนะครับ บวกหลักร้อยหน้าที่ 1 บวกหลัก10หน้าที่ 1 บวกหลัก10ท้ายที่ 1 บวกหลักหน่วยท้ายที่ 1 นะครับ บวก 8 เป็นค่าคงที่นะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบการคำนวณนะครับ เราสามารถคิดคำนวณไปพร้อมกันได้เลยนะครับ7บวก9นะครับ เท่ากับ16นะครับ16บวก5เท่ากับ21 21บวก3เท่ากับ24นะครับ24บวก0เท่ากับ24 24บวก8เป็นค่าคงที่เท่ากับ32นะครับ จากนั้นเราจะใช้หลักหน่วยคือเลข2เป็นตัวเด่นตัวที่1 2บวกเพิ่มไป1 2บวก1เป็น3นะครับ เราจะได้ตัวเด่นตัวที่3นะครับ ขออภัยนะครับ เราจะได้ตัวเด่นตัวที่2นะครับ ต่อมานะครับ เส้นสีแดงนะครับ จะเป็นหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับ สูตรที่เราใช้ เราจะใช้หลักแสน บวกหลักร้อย บวกหลักสิบบนนะครับ บวกหลักหน่วยหน้าที่1บวกหลักหน่วยท้ายที่1บวก5เป็นค่าคงที่นะครับ7บวก4เท่ากับ11 11บวก0เท่ากับ11 11บวก2เท่ากับ13 13บวก0เท่ากับ13 13บวก5เท่ากับ18นะครับ เราจะใช้หลักหน่วยคือเลข8เป็นตัวเด่นตัวที่1 8บวกเพิ่มไป2 8บวก2เป็น10เราจะใช้หลักหน่วยคือเลข0เป็นตัวเด่นตัวที่2นะครับ จากสูตรที่เราคำนวณได้นะครับ เราจะได้หลัก10นะครับ เด่น2กับ3นะครับ หลักหน่วยนะครับ เด่น8กับ0นะครับ เรามาจับคู่กันนะครับ ได้4ชุดตรงนะครับ งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลออก938นะครับ ก็ตรงกับเลขที่เราคำนวณไว้นะครับ38นะครับ หลัก10นะครับ จะเข้าที่3นะครับ หลักหน่วยนะครับ จะเข้าที่8นะครับ ต่อไปนี้นะครับ ผมก็จะไล่สถิตินะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวจะไปคำนวณงวดล่าสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ งวดถัดมานะครับคำนวณแล้วนะครับ หลัก10นะครับ เด่น3กับ4นะครับ หลักหน่วยเด่น6กับ8นะครับ จับคู่กันได้4ชุดตรงนะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับ4 4 6นะครับ ก็เข้าที่4 6นะครับ หลัก10นะครับ เข้าที่4หลักหน่วยนะครับ เข้าที่6นะครับ งวดถัดมานะครับคำนวณแล้วนะครับ หลัก10นะครับ เด่น9 0หลักหน่วยนะครับ เด่น5กับ7นะครับ จับคู่กันได้ดังนี้นะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับ095นะครับ ก็เข้าที่95นะครับ หลัก10เข้าที่9นะครับ หลักหน่วยเข้าที่5งวดถัดมานะครับ หลัก10นะครับ เด่น5กับ6หลักหน่วยเด่น5กับ7จับคู่กันได้4ชุดตรงดังนี้นะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับ5 6 7นะครับ ก็เข้าที่6 7นะครับ หลัก10เข้าที่เลข6หลักหน่วยเข้าที่เลข7นะครับงวดถัดมานะครับ6กับ7นะครับ เด่นหลัก10นะครับ หลักหน่วย5กับ7เด่นนะครับ จะพูดกันได้4ชุดตรงดังนี้นะครับ ผลรางวัลเลขท้ายนะครับ3ตัวนะครับออก9 6 7นะครับ ก็เข้าที่6กับ7นะครับ หลัก10เข้าที่6หลักหน่วยเข้าที่7นะครับ งวดถัดมา หลัก10เด่น5กับ6หลักหน่วยเด่น6กับ8นะครับ จับคู่กันได้4ชุดตรงดังนี้ ผลรางวัลครับออก258นะครับ ก็เข้าที่58นะครับ หลัก10เข้าที่5หลักหน่วยเข้าที่8นะครับ งวดถัดมานะครับ หลัก10เด่น7กับ8หลักหน่วยเด่น4กับ6จับคู่กันได้4ชุดตรงดังนี้นะครับ ผลรางวัลที่ออก286นะครับ ก็เข้าที่86นะครับ หลัก10เข้าที่8หลักหน่วยเข้าที่6สูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรที่ เข้ามาต่อเนื่องนะครับ7งวดนะครับ เราก็มาดูงวดล่าสุดกันนะครับ ผมก็จะทวนสูตรนะครับที่ใช้คำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เส้นสีเขียวคือหลัก10นะครับสีแดงคือหลักหน่วยนะครับ เราจะเริ่มจาก หลัก10ก่อนนะครับ หลัก10สูตรที่ใช้คำนวณนะครับจะใช้หลักแสนนะครับบวก หลักร้อยหน้าที่1บวกหลัก10หน้าที่1บวกหลัก10ท้ายที่1บวกหลักหน่วยท้ายที่1บวก8เป็นค่าคงที่นะครับ8บวก5นะครับ เท่ากับ13นะครับ13บวก1เท่ากับ14 14บวก8นะครับเท่ากับ22นะครับ22บวก2นะครับเท่ากับ24 24บวก8เป็นค่าคงที่นะครับเท่ากับ32จากนั้นนะครับเราจะใช้หลักหน่วยนะครับคือเลข2นะครับเป็นตัวเด่นตัวที่1 2บวกเพิ่มไป1 2บวก1เป็น3นะครับเป็นตัวเด่นตัวที่2นะครับ หลัก10ต่อมานะครับเส้นสีแดงนะครับ จะเป็น หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยสูตรที่ใช้นะครับจะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักร้อยบวกหลัก10บน บวกหลักหน่วยหน้าที่1บวกหลักหน่วยท้ายที่1บวก5เป็นค่าคงที่นะครับ8บวก2เท่ากับ10นะครับ10บวก8เท่ากับ18 18บวก0เท่ากับ18 18บวก2เท่ากับ20 20บวก5เป็นค่าคงที่เท่ากับ25นะครับ จากนั้นเราจะใช้หลักหน่วยคือเลข5เป็นตัวเด่นตัวที่ 1 5 บวกเพิ่มไป 2 5 บวก 2 เป็น 7 เป็นตัวเด่นตัวที่ 2 นะครับ จากสูตรที่เราคำนวณได้ หลัก 10 นะครับ เด่น 2 กับ 3 นะครับ หลักหน่วยนะครับ เด่น 5 กับ 7 นะครับ จับคู่กันได้ 4 ชุดตรงดังนี้นะครับ 2 5 2 7 3 5 3 7 นะครับ ประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2563 นะครับ จากตามสูตรนะครับก็จะเป็น ชุดตรงนะครับ แต่เพื่อนๆสามารถ กลับก็ได้นะครับ เราก็มารอติดตามนะครับว่าสูตรที่เราคำนวณกับ ผลรางวัลนะครับว่า จะออกมาตรงกับที่เราคำนวณไว้หรือเปล่านะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับสูตรใหม่ๆนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ